ถ้าไม่สะดวกก็ส่งใจมาโอเค เอาสบายๆไม่อยากให้ทุกคนลำบากนะครับ คิดถึงก็มาหา ไม่ก็ได้ หรือดูไลฟ์อยู่ที่บ้านก็คงพอ พอป่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันอาจจะมีคอนเสิร์ต ที่มัน เอ่อ มีหลายโชว์นิดนึงนะครับภายในปีนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ไม่เคยได้ขึ้นกับเขาเลย นะครับ ก็ไปชมไปเชียร์เพื่อนๆเฉยๆแต่ว่าปีนี้นะครับมีโอกาสได้ขึ้น เขาก็เลยให้ขึ้นเยอะนิดนึง ก็เลยจะบอกทุกคนว่า ทุกคนเอาเท่าที่ตัวเองสบายนะครับอย่าลำบาก ไม่ต้องขายไตโอเค เข้าใจไหมครับ เอาเท่าที่ทุกคนพอดีพอดีนะครับผลิตรู้อยู่แล้วว่าทุกคนรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> โอเค งานนี้งานโคนันเนาะไม่ใช่งานเราเราก็เอาพอดีพอดีดีกว่า มาร้องเพลงต่อกันเนาะ เพลงอะไรนะ รู้อยู่แล้วล่ะเพลงอะไรให้พี่แบงค์นะครับ ขอบคุณครับ แต่ก็มีความรู้สึกน้อยใจคนย่านอโศกนะไม่มีการจับมืออะไรกันเลย ไม่มีใคร มีแล้ว อุ๊ยแม่ ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคน พี เอฟ ซี นะครับมาเชียร์ผลิตโชคแล้วก็มาเชียร์โคนันกันนะครับ เอ๊ะ โคนันอยู่ไหนนะ อยากจะให้ขึ้นมาเต้นด้วยกันจริงเลย มีไหม เดี๋ยวเราร้องของเรากันดีกว่าแล้วกัน ช่วยกันร้องหน่อยนะครับทุกคน นานๆเราจะได้เจอกันนะครับ นานปะ คำที่เราบอกรักให้ มากมาย เป็นเพียงสัญญา เธอมันคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมันลาย เป็นแค่คำว่า เธอไม่ชอบฝัน คนนั้นครับ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือต้องปรบมือครับวันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Let's go คนนั้นเต้นเป็นไหมครับมาเดี๋ยวเต้นตามผมนะ คนนั้นมีท่าอะไรจะสอนผมไหมครับที่เราบอก กันมา เป็นเพียงสัญญา เธอมันคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลายพร้อมนะ เป็นแค่คำว่า เธอไม่ ยากไปปะ ความรักกันเรื่อยไป อันนี้ก็ ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม แต่เธอมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ คืนนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด กัน ต่อไป Yeah!
P E C to the K. Your hips curve your waist, let me dip, let me taste no. Just P E C. You got me in the mood. Do a little bit left. Just P E C to the K. P E C to the K to the K. ห้าฉันร้องมาเลย ต้องให้ฉันฟัง และเธอมันคงเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางหรือได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ขอพี่คนนั้นสักอีกท่าหนึ่งมา ที่เธอไม่ต้องไป อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายแต่อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Yeah, yeah, oh, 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 ต่อ ไป
สุดยอดมากครับเสียงให้กับแป๊กผลิตโชคและก็อเรียกว่าโคนันคือ โอ้โห
อ๋อลืม
เรียกได้ว่านี่ก็เสียงกรี๊ดพออยู่แล้วนั่นก็มาอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
แถมเต้นด้วยกันอีก
ใช่อ๋อเต้นเยอะไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะเสียลุค
เต้นกันมันเลย
เสียลูกใช่เสียลูกเสียลูกคนนั้นไม่ได้นิดนึง
เดี๋ยว ตำรวจอะไรจะไม่เชื่อเราถ้าจะไปอ่ะ
<laughs> เข้าใจเอง เดี๋ยวชอบท่าหนึ่งท่านี้ก็เกิดเด้ เอออีกสักพักหนึ่ง
คือท่ามันคุ้นๆน่ะ
เออ
ท่าเหมือนแอโรบิกเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีใครจะซับให้ไหม มีใครอยากซับให้ไหม
โอ้ตายแล้วแย่งกันเล
<laughs> อ่ะโอเคแน่นอนวันนี้พี่เป๊กผลิตโชคนะฮะได้มาเยือนที่นี่แล้วก็ได้มาเป็นอีกหนึ่งส่วนร่วม
ย ค่ะ
ครับผม
กับทางยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie กับภาคนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
เพลงกลอนซ่อนรักนั่นเอง
ครับ
งั้นขอสัมภาษณ์นิดนึงละกันนะคะ
ครับ
คิดว่าพี่เป๊กก็คงจะเคยดูโคนันมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ชอบไหมคะ
อะ
ถ้าถ้าสมมติว่าตอบว่าไม่ชอบนี่โคนันจะเคืองไหมเนี่ย
ชอบครับคือชอบแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับรู้สึกโคนันเนี่ยเก่งมากเลย
ชอ บ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
ไขทุก
พอถามว่าชอบแล้วแล้วทำไมถึงชอบ อ้าว <laughs>
เออคือไม่ เราจริงๆเราตอบอะไรดีอะ
คิดคำตอบแป๊บ
คิดคำตอบแบบ
เขาเป็นคนเก่งคือเขาคิดแก้ไขปัญหาเก่ง
อ่าฮะ อะไรนะ
เขาแก้ไขปัญหาเก่ง
เอาบัง
คือคือทุกเรื่องเนี่ย
ครับ
solve ปัญหาได้
ค่ะ
อ่าฮะ
แบบว่าแก้ไขปัญหาได้หมดเลยแล้วในในทุกๆตอนเนี่ยนะครับ คือ มันจะเหมือนให้ความรู้เราด้วยครับ
ใช่
อืม
จะมีความรู้สอดแทรกอยู่ในทุกๆตอน
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นตอบดี
อยู่แบนครับ
ตอบดีตอบดี
งั้นขอถามคำถามต่อไปเลยละกันค่ะ
ใช่
พี่เป๊กชอบภาคไหนเป็นพิเศษไหมคะ
นั่นไง เดี๋ยวพอบอกอ่าสิพอเริ่มต้นจากบอกว่าชอบชอบชอบเพราะอะไร อ้าวแล้วมันชอบภาคไหนล่ะ
เฮ้ยชอบนี่ไงภาคที่มันมีแม่มดออกมา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนคนละเรื่องว่ะ
มีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป๊กคะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่พ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษพ่อมด
ไม่มี
อ๋อ
มีค่ะแม่มดไม่มีนะคะ
อ๋อ มาชอบตอนเตะฟุตบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ยมีมีมี
เอ๊ะ โคนันในเรื่อง
เอามี
เขามีชุดอยู่
นี้เขาเตะฟุตบอลตอนไหน
เขามีชุดอยู่ เอ
มีคนร้ายอ่ะ
อ เพราะว่าเขามีในลูกลูกลูกบอลของเขาเขามีอาวุธของเขาตรงรองเท้าเอ
ใช่ไม่ว่าแต่จริงๆก็ถ้าเกิดจะพอจะบอกว่าชอบที่สุดนะครับตอนนี้
อ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับที่เกี่ยวกับความรักนะครับ
อ่าฮะ ได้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 อันนี้ได้อันนี้ได้
ครับ
ครับโอเคถ้าพูดถึงเรื่องโคนัน บอกว่าชอบแล้วซึ่งในเรื่องของภาพยนตร์ในโคนันนี่แหละมีตัวละครเยอะมากซึ่งหลายคนก็ชอบแตก่ต่างกันไป
ค่ะ ใช
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระผลิตโชคนะฮะ ชอบตัวไหน
ชอบตัวละครตัวไหนที่สุดคะ ที่ไม่ใช่โคนันนะคะ
เดี๋ยว นี่คือเป็นอะไรลุ้นกันจังเลยเนี่ย
ชอบคนที่ชอบทะเลาะกับโคนันอ่ะ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ไฮบาระ
เดี๋ยว ไฮบาระไอ
ใช่เปล่า
คือที่ชอบแบบเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแต่ว่าจริงๆก็เหมือนแบบว่ารักกันใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
เขาแอบชอบอยู่
เออ
คู่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรักสามเศร้าเราสามคน
ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องถูกต้องนะฮะเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะครับผมแต่ว่าต้องรอติดตามว่าเขาจะเอามาทำยังไงในเรื่องในภาคต่อไปนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็พอพูดถึงเรื่องความรัก
ค่ะ
เป๊กชอบความรักแบบไหน
ตายแล้วคำถามนี้
โอ้
นั่นไง อะไรนะ
ครับ ก็ สมมติถ้าเกิดพูดถึงความรักของผมนะครับ เวลาผมมีความรักยังไงเนี่ยนะครับผมรักใครเนี่ยผมก็จะรักคนรอบข้างด้วยเสมอ
อ่าฮะ นี่
ก็คือผมก็จะรักคนรอบข้างด้วยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เอ่อไม่ว่าเราเนี่ยจะอยู่ประเทศไหน
อ่าฮะ
จังหวัดอันไหน
ครับ
อยู่กลุ่มไหน
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรารักกันสามัคคีกันผมว่ามันน่ารักที่สุดแล้วก็ มันน่าจะทำให้โลกนี้น่าอยู่เลยครับ
แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้
อยากให้ทุกคนรักกันนะครับ
แล้วคนที่อยู่ตรงนี้รักเป๊กไหมฮะรักผลิตไหมครับผม เห็นไหม เออรักที่สุดนี่ไง เขามีท่าอยู่แต่ถ้าสมมติครั้งหนึ่ง มีโอกาส
ค่ะ
ครับ
ที่ จะได้มาพากย์เป็นตัวละครตัวหนึ่งใน The Movie ในภาคในทุกๆภาคหรือว่าภาคไหนก็แล้วแต่
ครับ
อยากพากย์เป็นใคร
สนใจอยากจะลองพากดูไหมคะ
ตัวไหนตัวละครตัวไหน
จริงๆงานงานภาคเป็นงานถนัดของผมเลย
อ่าฮะเพิ่งสังเกตเพราะ
อ๋อ
ทำไม
ว่า
ทำไมไม่ชวนผมเลยอะครับ
อ่า
เสียใจมากเลย
นี่แหละ ได้ละ The Movie ภาคหน้าปีหน้านู้นอาจจะเป็นเขาก็ได้ได้เปล่า
โคนัน
เออ
โคนันอาจจะน่าดูมากขึ้นถ้าเป็นเสียงเรานะ
เอ๊
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม อะไรนะ เต็มทุกรอบ
เต็มทุกรอบเลย โอ้โห
สัญญานะ สัญญาด้วย
อันนี้ต้องรบกวนทีมผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ชมภาคนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวภาคหน้าค่อยว่ากัน
ค่ะ
นี่ยังไงก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมกรกฎาคมนี้นะครับผมฉายครั้งแรกเห็นไหมสำลักน้ำลายตัวเองเลย ครับผมก็เจอกันได้หรือว่าจะเป็นวันนี้ดูก่อนใครในประเทศไทยช่วงห้าโมงเย็น
เนี่ย รอบ สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่
อยากให้พี่เป๊กค่ะ ฝากถึงแฟนคลับนะคะ ทั้งของทางโคนันก็ดี แล้วก็แฟนคลับของพี่เป๊กด้วยนะคะ มีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ตอนนี้
ครับผมก็นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าโคนันเนี่ยอยู่คู่กับพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับทั้งเป็นการ์ตูนทั้งเป็นหนังนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าทุกภาคมันก็สร้างความสนุกให้กับทุกคนได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นภาคใหม่เกี่ยวกับความรักนะก็ฝากทุกคน
ใช่
ลองไปดูกันด้วยนะครับผมว่าต้องสนุกแน่นอนแต่ผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่เดี๋ยวจะไปเชียร์โคนันนะ
ค่ะ
โอเค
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 มีการจับมือกันด้วยจับมือนะต้องดูนะอ่าสิ สามารถดูได้ครับผมในโรงภาพยนตร์นะฮะกับ เอฟ Cinema นะครับ
กลับบ้านดีๆนะคะโคนันวันนี้จะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพใช่ไหม
ตอนนี้
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดักแน่เลย
<laughs> หายใจไม่โล่งคอเลยทีเดียวอ่ะสุดท้ายนี้พี่เป๊กครับ ตอนนี้มีผลงานเข้ามาเยอะมากมีงานเยอะมาก
ครับ
มีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามเพิ่มเติม